สวัสดีเจ้า วันนี้ ECO Life เราจะพาท่านมาชมยังจังหวัดพะเยา EP นี้เป็นกิจกรรมเวียนเทียนกลางน้ำของกว๊านพะเยาเจ้า จะเป็นจะได้ไปชมกันเลยเจ้า เริ่มต้น เราจะขึ้นเรือที่บริเวณ ต้าเรือวัดติโลกอาราม จากนั้นโดยสารเรือแจวของชาวบ้านไปยังวัดกลางน้ำ ติโลกอาราม โดยกิจกรรมเวียนเทียนกลางน้ำนี้รอบวัดติโลกอาราม กลางกว๊านพะเยา ที่วัดจะมีพระพุทธรูปหินทรายหลวงพ่อศิลา อายุกว่า 500 ปี ประดิษฐานประจำวัดติโลกอาราม
ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ
กิจกรรมเวียนเทียนกลางน้ำ กลางกว๊านพะเยา ซึ่งปีหนึ่งจะจัดขึ้นเพียง 3 ครั้งต่ออั้น คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า ผู้คนก็จะนำดอกไม้ธูปเตียน จุดไฟสว่างไสว ล่องเรือไปเวียนเทียน บูชาพระปฏิมากลางน้ำ 3 รอบ ไปกันเลยเจ้า แต่ถ้าท่านไปในช่วงที่บ่มีเทศกาลบ่มีกิจกรรม ท่านก็สามารถไปชมหรือแวะเวียนไปจังหวัดพะเยา ก็สามารถไปสักการะพระพุทธรูปกลางน้ำได้ตึงวันนะเจ้า ปูนปูน ทัศนียภาพรอบๆกว๊านพะเยา มีความร่มรื่นสามารถมองเห็นแนวทิวเขาสลับซับซ้อนงดงาม อย่าลืมเจ้ากดไลค์กดแชร์ ECO Life ของกูรูล้านนา ไปปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า ปูนปูน